ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพันตน ซึ่งมีผิวพรรณแตกต่างกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ยักษ์ห้าร้อยอยู่ที่เขาวิสวามิตร มีผิวพรรณแตกต่างกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ยักษ์ชื่อกุมพีอยู่ในกรุงราชคฤห์ อาศัยเขาเวปุลละเป็นที่อยู่ ยักษ์มากกว่าแสนไปเฝ้ายักษ์กุมพีนั้น แม้ยักษ์ชื่อกุมพีอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์นั้น ก็ได้มาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ชื่อพวกเทพจตุโลกบาล ก็ท้าวทัตตรสปกครองทิศตะวันออกเป็นอธิบดีของพวกคนธรรพ์ ท้าวเธอเป็นมหาราชมียศ แม้บุตรเป็นอันมากของท้าวเธอนั้น ชื่อว่าอิน มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ส่วนท้าววิรุณปกครองทิศใต้ เป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ ท้าวเธอเป็นมหาราช มียศ ถึงบุตรเป็นอันมากของท้าวเธอนั้น ก็ชื่อว่าอิน มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายท้าววิรูปักษ์ปกครองทิศตะวันตก เป็นอธิบดีของพวกนาค ท้าวเธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรเป็นอันมากของท้าวเธอนั้น ก็ชื่อว่าอิน ต่างมีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ท้าวกุเวระปกครองด้านทิศเหนือ เป็นอธิบดีของพวกยักษ์ ท้าวเธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรเป็นอันมากของท้าวเธอนั้น ก็ชื่อว่าอิน ต่างมีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่า ซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย ท้าวทตรสปกครองทิศตะวันออก ท้าววิรุณหกปกครองทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ปกครองทิศตะวันตก ท้าวกุเวระปกครองทิศเหนือ มหาราชทั้งสี่องค์นั้นยังทิศทั้งสี่โดยรอบให้รุ่งเรือง ประทับอยู่ในป่าใกล้กรุงกบิลพัส